สวัสดีครับ คลิปวันนี้เพื่อนๆจะมา เขาเรียกว่าเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นข่าวโด่งดังไปเมื่อสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์ก็คือรัฐบาลนะครับจะมีแนวโน้มที่จะขยายระยะเวลาการเช่านะให้ต่างชาติเช่าอสังหาริมทรัพย์ไทยได้สูงสุดที่ เก้าสิบเก้า ปี ชั่วลูกชั่วหลานไปเลยนะแต่อาจจะไม่ถึงขั้นเหลนนะเพราะแค่ เก้าสิบเก้า ปี และก็จะขยายสิทธิการซื้อถือครองห้องชุดคอนโดเนี่ยนะครับหลายคนก็กลัวนะครับว่าประเทศไทยจะโดนยึดครองจากต่างชาติหรือเปล่านะข้อมูลข่าวสารของวันนี้ที่ผมจะมาสรุปให้ฟังเนี่ยเพื่อนๆฟังแล้วนะจะเป็นผลดีผลเสีย กับ ความรู้สึกของเพื่อนๆแต่ละคนอย่างไรแต่ผมว่าน่าจะเป็นผลเสียมากกว่าแต่เดี๋ยวเรามาฟังกันดูว่าเนื้อหาสาระของวันนี้ที่ผมเตรียมไว้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเนื้อหาที่มีรายละเอียดมากกว่าที่เราอ่านแต่พาดหัวข่าว แต่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆมาตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันว่า เนื้อหาสาระข่าวนี้แล้วก็เนื้อหาสาระจริงๆที่รัฐบาลพยายามจะแก้กฎหมายเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับคนไทยพี่น้องคนไทยอย่างไรนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ครับ สิบแปด สมาคมอสังหาแถลงการร่วม หนุนเช่าอสังหา เก้าสิบเก้า ปีซื้อคอนโดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มุ่งวางโครงสร้างธุรกิจจัดระเบียบต่างชาติ นะครับ ผมจะเล่าข่าวนี้ให้ฟังแต่ว่ามันจะมีเนื้อหาสาระจากแหล่งข่าวก็คือหนังสือพิมพ์นะครับ เว็บไซต์ข่าวต่างๆผมเอามารวบรวมและยำให้เพื่อนๆฟัง แต่ต้องเกริ่นนิดนึง ในเรื่องการถือครองหรือการซื้ออสังหาริมทรัพย์ของต่างชาติเนี่ย ผมต้องบอกว่าผมเนี่ยมีประสบการณ์โดยตรงมาก่อนนะครับ ผมเองเนี่ยมีประสบการณ์อย่างนี้ครับเมื่อหลายสิบปีก่อนหน้านี้เนี่ยผมมี โอกาสนะฮะได้ไปทำงานร่วมกับต่างชาตินะครับ ที่เกาะสมุยนะฮะ ชื่อโครงการโคโค่นะถ้าหลายคน จำได้หรือมี ความที่จะต้องไปสมุยบ่อยๆเนี่ย จะรู้จักโคโค่โคโค่นี่ดังมากที่สมุยในยุคที่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เจ้าของชื่อคุณอารันเป็นอังกฤษนะแต่ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรอกแต่แกจะมีทีมงานแกพูดภาษาอังกฤษ เป็นคนไทยพูดภาษาอังกฤษได้ก็ผมก็แปลกันไป ผมไปหาวงเงินกู้ให้คุณอรันนะครับซึ่ง คุณอรันเนี่ยก็จะมีวงเงินกู้กับธนาคารบางธนาคารแต่หลายธนาคารไม่ให้กู้ แต่ผมก็เข้าไปเป็น เอฟ เอ ให้เขาแหละเป็นที่ปรึกษาการเงินหาเงินให้เขาได้นะครับรู้สึกจะ น่าจะเคยหาเงินให้เขาได้ไปห้าสิบล้าน นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ข่าวคราวไม่ค่อยดีกับอารันเท่าไหร่เพราะว่า ทำโครงการไม่จบนะเออการที่เขาจะซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตหรือสมุยเนี่ย nature ของการซื้อขายเนี่ยเขาจะ คนซื้อจะไม่กู้เงินธนาคารเพราะเป็นต่างชาติเขาจะชำระหนี้กันเหมือนจ่ายเงินกู้ค่าก่อสร้างบ้านอ่ะ สมมติซื้อบ้านราคาสิบล้าน ซื้อบ้านราคาสิบล้าน เอ่อเขาจะมัดจำทำสัญญามัดจำกันเนี่ยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าแสน นะครับแล้วภายในไม่กี่ไม่ถึงเดือนเนี่ยต้องวางมัดจำก้อนแรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติสิบล้านก็ต้องวางสองล้าน วางสองล้านเสร็จปุ๊บอ่ะก็ระบุไว้เลยครับเมื่อก่อสร้างถึงตรงไหนต้องเบิกคือพูดง่ายคือ แทบจะไม่ต้องใช้เงินกู้แบงก์เพราะว่าได้เงินจากคนซื้อนั่นแหละมาสร้างนะทีเนี้ย เขาเรียกว่าจุดเสียของอสังหาริมทรัพย์ที่ภูเก็ตที่สมุยเนี่ยก็คือว่า ไอ้เจ้าของโครงการเนี่ยใจไม่แข็งพอเพราะได้เงินจากผู้ซื้อมาก่อนแล้วเอาเงินไปทำอย่างอื่นแล้วสุดท้ายไม่เอาเงินไปจ่ายค่าผู้รับเหมา ไม่จ่ายผู้รับเหมาก็โอนที่ไม่ได้นะนั่นคือปัญหา และสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเข้าแบบเขาเรียกว่าไม่เข้าจัดสรร เขาจะเลี่ยงจัดสรรกันแบ่งทีละแปดแบ่งทีละแปด นะเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยแบ่งทีละแปดปุ๊บไม่กี่เดือนแบ่งได้อีก นะตอนนี้กรมกรมที่ดินเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนแก้กฎระเบียบเรียบร้อยว่าที่ดินหนึ่งแปลงถ้าแบ่งแปด เรียบร้อยแล้วยังเหลือแปลงคงอยู่จะเอาแปลงคงแบ่งแปดอีก ต้องรอเวลาสามปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำจัดสรรแบบสมัยก่อนแบ่งแปดแบ่งแปดเป็นตัวแยกแยกย่อยเป็นตัวอะมีบาไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เลยทำไม่ได้แล้วไม่เหมือนสมัยนี้ นะไม่ใช่สิสมัยก่อนทำได้สมัยนี้ทำไม่ได้แล้ว นะครับ แล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาทำกันที่การหลบเลี่ยงต่างชาติถือครองที่ดินเนี่ยเขาทำกันน่าเกลียดมาก อย่างสมมติมีที่ดินหนึ่งแปลงนะแบ่งแปดเรียบร้อยนะครับ เขาจะตั้งบริษัทขึ้นมาแปดบริษัท สมมติชื่อบริษัทสมุย นะก็จะเป็นสมุยศูนย์หนึ่งสมุยศูนย์สองสมุยศูนย์สามสมุยศูนย์สี่ ถึงสมุยศูนย์แปด น่าเกลียดไหม <laughs> และพอเขาแบ่งโฉนดเสร็จเรียบร้อยแปดแปลงเขาจะเอาบริษัทสมุยศูนย์หนึ่ง ไปซื้อที่ดินแปลงนี้สมุยศูนย์สองซื้อที่ดินแปลงนี้จนมีแปดแปลงก็จะมีสมุยศูนย์หนึ่งจนสมุยศูนย์แปดเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โดยเป็นนิติบุคคล คนไทยถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพอวันที่จะต้องโอนเนี่ยนะครับ นะวันที่ขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยนะครับเขาอาจจะนะเอาบริษัทเนี้ยไปขออนุญาตก่อสร้างก่อสร้างเสร็จวันที่วันที่จะต้องโอนให้ฝรั่งเนี่ยก็ให้ฝรั่งเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นเฉยๆ เปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นจากคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเหลือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเจ้าของบ้านตัวจริงก็ถือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะและคนไทย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี้ยก็มาทำ จำนำหุ้นนะ คือระบุใบหุ้นเลยเอาใบหุ้นมาจำนำฝรั่ง สรุปก็คือที่ดินเกาะสมุยที่เป็นพูลวิลล่าเนี่ย จะถือครองโดยนิติบุคคลชื่อบริษัทสมุยศูนย์หนึ่ง โดยบริษัทนี้มีฝรั่งถือหุ้น ห้าสิบเอ็ด เอ้ย สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และฝรั่งเป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม ส่วนคนไทยถือหุ้นใหญ่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่คนไทยก็เอาหุ้นใหญ่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นไปจำนำกับฝรั่งเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือการหลบเลี่ยงนะครับ การถือครองอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย เขาทำกันแบบนี้ นะหรือที่ภูเก็ตเนี่ยล่าสุดเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาทำเป็นสิทธิการเช่า นะเขาจะสิทธิการเช่าอ่า อะไรนะ ที่ดิน ที่ดินและตัวบ้าน เขาจะทำซื้อกรรมสิทธิ์เฉพาะตัวบ้าน เขาทำกันอย่างนี้ <laughs> แนวราบที่ภูเก็ตแต่ผมไม่พูดเยอะเพราะผมมีพี่พี่ๆทั้งหลายที่อยู่ภูเก็ตที่ผมรู้จัก สนิทเลยนะฮะก็เป็นเจ้าพ่ออสังหาที่นั่นไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวแกมาว่าผมนะแต่ก็ทำกันอย่างนี้มานานแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องคนไทยหลายคนที่บอกว่าเอ้ยขายชาติขายชาติขายชาติเนี่ย มันโดนขายมานานแล้ว <laughs> โดยที่เราไม่รู้เรื่อง นะโดนขายชาติมานานแล้วโดยที่เราไม่รู้เรื่อง มันขายชาติกันแบบเลี่ยงๆมานานแล้วครับ นานมากแล้ว นะครับ อ่ะส่วนคอนโดเนี่ย สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <coughs> มันก็เป็น เขาเรียกว่า สัดส่วนที่ผมว่าเหมาะสมพอแล้วแหละอย่าไป ขยายเลยเพราะว่าแต่จริงผมก็ว่าไม่น่าตกใจหรอกครับถึงแม้จะขยายก็ตาม เพราะว่าณตอนนี้มันมันมีคอนโดที่เต็มสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแค่ไม่กี่ ไม่กี่ ที่ไม่ไม่กี่ไม่กี่คอนโดเลยนะในประเทศไทยมีไม่กี่คอนโดนะที่สัดส่วนต่างชาติเต็ม สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีไม่เยอะ นะครับประเทศไทยเคยมีกฎหมายโอเพ่นให้ต่างชาติถือครองคอนโดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในสมัยน่าจะเป็นสมัยคุณทักษิณนะ หลังจากต้มยำกุ้งนะแต่ก็ไม่เป็นผล ทำยังไงก็คนเขาก็ไม่มาซื้อเยอะ โดยเฉลี่ยตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะตัวเลขที่ผมจำไม่ผิดเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลในประเทศไทยนะฮะฝั่งต่างชาติเนี่ยเขา เขามาถือสัดส่วนคอนโดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะโดยเฉลี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องตกใจ แล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆอีกทีว่ามันมีกันมานานแล้วครับ ไม่ใช่เพิ่งมีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝ่ายพวกอสังหาริมทรัพย์เขารู้กันอยู่แล้วแหละใครที่อยู่วงการอสังหารู้กันอยู่แล้วผมเองก็รู้นะ ถึงถึงบอกไปที่โอ้กฎหมายขายชาติเขาขายกันมานานแล้วพี่ นะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะทำให้มันถูกต้องจะได้แบบไม่ต้องหลบเลี่ยงมากนะ ยิ่งหลบเลี่ยงมากเนี่ยเอ่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องราชการเขาได้ประโยชน์เยอะผมพูดแค่นี้แล้วกันไม่พูดเยอะ นะเดี๋ยวจะซวย นะครับ นะก็ อย่างที่บอกแต่ว่ากฎหมายเนี่ยเขาจะมีข้อจำกัด อยู่ที่ว่านะฮะ <coughs> หลักๆเนี่ยจากถือครองสามสิบเป็นเก้าสิบเก้าปีเนี่ย นะก็มีคนข้อคนแย้งว่าเขาเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยถือครองกันไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยเขาจะได้มั่นใจในการลงทุนในประเทศไทย แต่หลายคนก็จะบอกว่า สมมติพ่อมาซื้อ สิทธิการเช่าที่ประเทศไทยตัวอยู่ที่สวีเดนเงี้ยลูกมันคงไม่อยากกลับมาเอาหรือเปล่า ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งว่าไม่จำเป็นจะต้อง เก้าสิบเก้า ปี นะสามสิบ ปีต่อ สามสิบ ปีก็ได้ ไม่เห็นจะเป็นต้อง เก้าสิบเก้า ปีเลย แต่เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ มันมีแนวคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า คุณรู้เปล่าว่าการที่ฝรั่งจะมาเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีได้เนี่ย นะ คนที่ได้ประโยชน์คือใคร คนที่ได้ประโยชน์คือคนรวยฮะ คนรวย ไม่ใช่ประชาชนพี่น้องคนไทย เพราะฝรั่งมันคงไม่มาเช่าที่ดินพี่หรอกมั้งครับ อยู่อ่อนนุชเนี่ย <laughs> อยู่ลาซาน อยู่แบริ่งเงี้ย มันจะไปเช่าทำไม ร้อยวา ห้าสิบวา ไม่เช่าอยู่แล้ว ถูกป่ะ มันก็ไปเช่าที่ดินผืนใหญ่ แปลงใหญ่ นะ ทำอสังหาริมทรัพย์ หรือที่ดินที่วิวสวยๆ อยู่ในภูเก็ต สมุย กระบี่ อะไรเหล่านี้ นะ ก็มันก็จะไปอยู่กับผลประโยชน์ตกอยู่กับคนรวยมากกว่านะครับ เพราะว่าคนไทยที่มีที่ให้เช่าตามตลาดนัดเนี้ย ฝรั่งมันก็คนไม่เช่าอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ผลประโยชน์เนี่ยมันตกกับคนรวยของไทยมากกว่านะครับ ถ้าเกิดเอ่อเป็นการเช่าที่ระยะยาวนะฮะ สี่สิบ ไม่ใช่สี่ เก้าสิบเก้า ปีนะ ส่วนสัดส่วนการ ถือครองห้องชุดนะฮะ จาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ มีข้อกำหนดกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะ พี่น้องคนไทยไม่ต้องกังวลนะครับ เขาบอกว่า ฝรั่งหรือต่างชาติเนี่ยสามารถถือครองคอนโดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ให้สละสิทธิ์การโหวต ยังไงก็ตามถือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่มึงโหวตได้แค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จำกัดจำนวนที่ดินนะครับ คือคอนโดไหนที่มีเนื้อที่ดินเกิน ห้า ไร่ นะ คุณจะไม่สามารถซื้อขายเกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นการถือครองที่ดินโดยอ้อม นึกภาพออกไหมครับ เช่นมีตึก low rise อยู่สักตึกหนึ่งนะ ถืออยู่ สิบ ไร่ ตึกอาคาร low rise ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ เจ็ด ตึกเนี้ย มีอยู่ สิบ ไร่นะ แม่งเป็น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของฝรั่ง เนี่ยถ้าเกิดมาได้ที่ดินไปเลยนะครับ เจ็ดสิบห้า ไร่ เอ้ย สิบ ไร่เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า คอนโดไหนที่นะครับ เนื้อที่เกิน ห้า ไร่เนี่ย จะใช้สิทธิ์ถือครอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ อ่า อันนี้เขาก็ เรียกว่าคิด คิดเผื่อไว้นะครับ เขาคิดเผื่อไว้ นะ แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะให้จัดเก็บค่าธรรมเนียมภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้แพงมากกว่าคนไทย นะ ให้แพงมากกว่าคนไทยนะครับ สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ที่ดินที่จะต้องถือครองเนี้ย เขาจะกำหนดพื้นที่ไว้แค่นะฮะ กรุงเทพ ภูเก็ต แล้วก็เมืองพัทยาเท่านั้น นะครับ และนิติบุคคลต้องเป็นคนไทย นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าการจัดระบบระเบียบหรือการโหวตนิติบุคคลยังเป็นคนไทยอยู่ นะ แล้วก็ห้ามเกิน ห้า ไร่นะครับ แล้วก็จำกัดพื้นที่แค่กรุงเทพ ภูเก็ต แล้วก็พัทยาเท่านั้น นะครับ อันนี้คือผมสรุปให้ฟังหลายคนจะกังวลไง อ่ะ ทีนี้ ก็จะมีอีกท่านหนึ่งดอกเตอร์โสพลพรโชคชัย ท่านนี้ก็จะมาให้ข้อมูลดีๆกับเราค่อนข้างเยอะ เขาบอกว่าอย่างไทยเนี่ยนะครับเก็บภาษีน้อยนะเก็บภาษีซื้อขายหรือเช่าเนี่ยน้อยอย่างยุโรปเนี่ยเขาจะเก็บเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮ่องกงเก็บกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือกำไรจากการซื้อขายนะสิงคโปร์เก็บ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเขาบอกว่าทำได้นะแต่ว่าต้องเก็บภาษีแพงนะส่วนเรื่องการเช่าที่ดินเนี่ยนะครับ เขายกตัวอย่างมาเช่นจีนเขมรพม่าแล้วก็เวียดนามเนี่ยเขาให้เช่ากันห้าสิบปี ยกเว้นเศรษฐกิจพิเศษเวียดนามให้เช่าเจ็ดสิบปีแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเช่า พื้นที่เพื่อการพาณิชย์เนี่ยเขาให้เช่ากันห้าสิบปีอยู่แล้วนะประเทศไทยอ่ะแต่สามสิบปีนี่คือเพื่ออยู่เพื่อที่อยู่อาศัยนะ ไปอ่านดูดีๆนะกฎหมายประเทศไทยถ้าเช่าที่ดินเพื่อการพาณิชย์เนี่ยห้าสิบปีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าอยู่อาศัยสามสิบปีนะ อันนี้ก็เท่ากับจีนกัมพูชาเวียดนามแล้วก็พม่า ส่วนลาวกับอินโดนีเซียเนี่ยให้เช่ากันสามสิบปี ส่วนสิงคโปร์เนี่ยเขาบอกว่าให้เช่ากันเก้าสิบเก้าปีแต่โดยปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่า ตามข้อเท็จจริงที่ปฏิบัติกันเนี่ยอยู่แค่หกสิบปี สิงคโปร์เป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนการขายห้องชุดให้ต่างชาติที่จะขยายออกไปเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวียดนามเนี่ยนะครับเขาให้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ให้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียให้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับไทยตอนนี้ มาเลเซีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ก็บางโครงการก็อาจจะไม่เต็ม สี่สิบเก้า ณ ตอนนี้หลายโครงการมันไม่เต็ม สี่สิบเก้า ต่อให้ขยายไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าจะไปไม่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องกังวลนะครับ ประเทศไทยเนี่ยจะหวังให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ต้องบอกว่า มันอาจจะไม่สำเร็จและมันอาจจะไม่เป็นผล เพราะว่าอย่างปี สี่ สี่ หก สี่สอง สี่หกเนี่ยหลังต้มยำกุ้งเนี่ยไทยประกาศให้ต่างชาติถือครองคอนโดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็เฉยๆเงียบๆ <laughs> คือ คนไทยอะโวยวายแต่ฝรั่งมันเอาเหรอเฮ้ยคนไทยให้ร้อยเก้าสิบเก้าปีแล้วเหรอ คอนโดซื้อได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหรอแต่มันก็เฉยๆแต่คนไทยโวยวายไปแล้ว มันอาจจะไม่มาก็ได้นะครับแต่ที่เขากลัวๆกันเนี่ยเขาบอกว่ากลัวว่าต่อไปเนี่ย พี่น้องคนไทยอ่ะจะต้องถูกต่างชาติแย่งซื้ออสังหาริมทรัพย์ทำให้คนไทยไม่มีกำลังซื้อเพียงพอแล้วพอแย่งซื้อไอ้ developer ทั้งหลายแม่งก็ขายแพงพอขายแพงคนไทยแม่งก็ไม่มีเงินซื้ออีกกลายเป็นประเทศตัวเองกูกลายเป็นพลเมืองชั้นสองไปซะงั้น นะครับนี่คือสิ่งที่เขากลัวสิ่งที่เขากลัวต่อมาก็คืออย่างนี้ครับต่างชาติโดยเฉพาะจีนเนี่ยแต่อันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดให้จีนถือครอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยมึงเปิดโรงแรมแน่นอนแน่นอนนะคอนโดกี่แท่งกี่แท่งนี่มัน สมมติมีคอนโดสักห้าแท่งแท่งละร้อยยูนิตแม่งถือครองเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าหมดนี่เรียบร้อยครับ เปิดคอนโดให้เช่าคอนโดแน่นอนเลยครับคนจีนมาเช่าคนจีนด้วยกันแน่นอนครับ ธุรกิจที่ซวยไปด้วยคือธุรกิจโรงแรมฮะ เรียบร้อยแน่นอนธุรกิจโรงแรมนะไปไม่ได้แล้วนะโรงแรมเจ๊ง เจ๊งแน่นอน บอกเลยว่าเจ๊งแน่นอนนะครับแล้วก็เขาก็กลัวเรื่องปัญหาธุรกิจสีเทาจากคนจีนนะอันนี้ก็ผมว่าก็น่าจะเป็นไปได้อย่างนั้น นะครับ สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยนะครับควรจะมีการกำหนดราคาขั้นต่ำ ที่ต่างชาติจะต้องมาซื้อนะครับอย่างมาเลเซียเนี่ยเทียบเป็นเงินไทยเนี่ยสิบหกล้านบาทขึ้นไป อินโดนีเซียสิบล้านบาทขึ้นไปไม่ใช่ไม่มีกำหนดขั้นต่ำแม่งซื้อคอนโดสามล้านห้าล้านแข่งกับคนไทยอันนี้เหนื่อย นะครับ แล้วก็ควรจะกำหนดว่า ต่างชาติมาซื้อแล้วเนี่ยห้ามขายก่อนสามปี ประมาณนี้นะส่วนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็บอกว่าควรต้องมีการเก็บภาษีภาษี นะเอ่อให้แพงกว่าคนไทยนะครับซื้อก็ต้องเสียภาษีขายมึงก็ต้องเสียภาษีอ่ะอันนี้เห็นด้วยเพราะบอกว่ามันจะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศไทยเป็น หลายแสนล้านโดยเฉพาะเขาบอกว่าแค่เฉพาะภูเก็ตเนี่ยนะครับ นะแค่เฉพาะภูเก็ตเนี่ย ก็เก็บภาษีจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะได้ภาษีจากไอ้เหล่านี้สิ่งเหล่านี้ที่พูดเนี่ยประมาณปีละ หมื่นสามพัน ล้านเลยนะ เฉพาะภูเก็ตอันเดียวนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย สำหรับผมเองเนี่ยผมจะสรุปว่าอย่างนี้ กฎหมายเนี่ยที่จะแก้เนี่ยมันจะเป็นผลดีผลเสียกับพี่น้องคนไทยไหม สำหรับผมผมว่าน่าจะเสียมากกว่าน่าจะเสียมากกว่าคือ หลายคนก็จะบอกว่ามันผิดกันอยู่แล้ว <coughs> ก็เอาให้มันมันถูกต้องซะ แต่ถ้าคุณให้มันถูกต้องเมื่อไหร่เนี่ยโหบรรลัยเลย ให้มันผิดนั่นแหละดีแล้วมันก็ยังกลัวๆกล้าๆที่จะทำแล้วมันก็อาจจะทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างเหมือนบ่อนนะฮะ เอ่อแล้วคนบอกมีบ่อนเล่นกันอยู่แล้วเปิดเสรีไปเลยอย่า คนไทยอย่าดัดจริตอ่านะ ก็คือก็ให้ก็รู้ไงว่ามันมีจริงแต่ว่ามันก็กล้าๆกลัวๆในการเปิดนิดๆหน่อยๆอ่ะใช่ป่ะไม่ใช่แบบโอเพ่นนะ นะครับแต่อืมนั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าอสังหาริมทรัพย์ที่ตาม จังหวัดท่องเที่ยวนะฮะภูเก็ตสมุยเนี่ยเขาทำกันมานานแล้วนอมินีนะทำกันเนียนด้วยนะครับแต่ อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อนๆก็ลองช่วยคอมเมนต์แล้วกันว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับแล้วก็ จะดุด่าว่ากล่าวรัฐบาลก็ <laughs> ว่ากันไปนะฮะพอรัฐบาลประยุทธ์มาก็จะแก้แล้วก็หายเงียบไป รัฐบาลเศรษฐามาก็จะแก้เหมือนกัน แต่ไม่รู้จะหายเงียบผมว่าเดี๋ยวก็เงียบไม่กล้าหรอกเออนะก็ลองดูแล้วกันนะครับก็สำหรับนี้ก็สรุปข่าวให้ฟังกันตามนี้สำหรับนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ